สำหรับข้อที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็นโจทย์ใช้ trick นะครับ จะเรียกว่าเรียนเพื่อสอบก็ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆมันก็จะยากเกินไปสำหรับเอาไปออกเป็นข้อสอบนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นของที่ยากสำหรับมนุษย์ แต่ว่ามันจะง่ายที่จะให้คอมทำแทนเรานะครับ อย่างเช่นข้อ i ตรงนี้หลักการก็เหมือนเดิมนะ ก็คือว่าเราอยากจะให้ u เนี่ยเป็นอะไรที่ diff ง่ายๆ แล้วก็เราอยากจะให้ dv เนี่ยเป็นอะไรที่ integrate ง่ายๆนะครับ ดังนั้นถ้าเราให้ u ของเราเป็น cos สอง เอ็กซ์ นะ สังเกตว่าตรงนี้เราสามารถหา du ได้นะครับ du ของเรา diff ของ cos เนี่ยจะได้เป็นลบ sin เนาะ แล้วก็สังเกตว่าตรงนี้เราต้องใช้กฎลูกโซ่ด้วย เพราะว่าเราจะมอง สอง เอ็กซ์ ตรงนี้เป็นไส้ เราต้องคูณด้วย diff ไส้ ซึ่งก็จะออกมาเป็น สอง dx แบบนี้ไปนะครับ ส่วนถ้าหากว่า dv ของเราเป็น e กำลัง สาม เอ็กซ์ dx นะ สังเกตว่า v ของเราตรงนี้ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนด้วยเลขที่เราเห็นตรงนี้ก็คือจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามแล้วก็ e กำลัง สาม เอ็กซ์ เฉยๆแบบนี้ไปนะครับ เราก็สามารถเอามาประกอบร่างกันได้ว่าตรงนี้จะออกมาเท่ากับ u คูณ v นะ ซึ่งก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม e กำลัง สาม เอ็กซ์ คูณกับ cos สอง เอ็กซ์ นะครับ ลบด้วยอินทิเกรตของ v du ซึ่งเราก็จะมีเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม e กำลัง สาม เอ็กซ์ แล้วก็คูณกับลบ sin ของ สอง เอ็กซ์ แล้วก็คูณกับ สอง dx แบบนี้ไปเนาะ ตรงนี้ถ้าผมจะจัดรูปต่ออีกนิดหนึ่งตัวหน้าเนี่ยเราจะมีเศษหนึ่งส่วนสาม e กำลัง สาม เอ็กซ์ cos สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ตัวหลังเนี่ยเราจะมีลบกับลบหักล้างกันไปได้เป็นบวกเนาะ แล้วก็เราจะมีเศษหนึ่งส่วนสามคูณสองตรงนี้ผมดึงออกมาข้างหน้าอินทิเกรตจะได้เป็นเศษสองส่วนสามแล้วก็คูณกับอินทิเกรตของ e กำลัง สาม เอ็กซ์ sin ของ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ dx แบบนี้ไปนะครับ เดี๋ยวสังเกตว่าตรงเนี้ยเราก็จะมาเจออินทิเกรตอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องมาทำด้วย by part เนี่ยอีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมขอยกมาทำข้างๆตรงนี้นะ เราอยากจะอินทิเกรตก้อนสีส้มตรงนี้ ดังนั้นเดี๋ยวผมก็ทำแบบเดิม เดี๋ยวเราจะให้ u เนี่ยเป็น sin สอง เอ็กซ์ แล้วก็จะให้ dv เป็น e กำลัง สาม เอ็กซ์ dx ตรงนี้ไปนะครับ u เป็น sin สอง เอ็กซ์ ในการจะ diff สอง เอ็กซ์ เนี่ยเราก็ต้องมาใช้กฎลูกโซ่เหมือนเดิมเนาะ ในการจะ diff ตรงนี้เราก็จะได้ว่า du เนี่ยออกมาเป็น diff sin ได้ cos นะครับ จะเป็น cos ของไส้ซึ่งก็คือ สอง เอ็กซ์ นะ คูณด้วย diff ไส้ซึ่งก็จะออกมาเป็น สอง dx ไปนะครับ ทีนี้สำหรับ v ของเราล่ะ เรามีว่า dv เนี่ยคือ e กำลัง สาม เอ็กซ์ dx เนาะ ดังนั้น v ของเราที่ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนด้วยเลขที่เราเห็นก็คือ สาม แล้วก็ e กำลัง สาม เอ็กซ์ แบบนี้ไปนะครับ เราเอามาประกอบร่างกันจะได้ว่าตัวสีส้มตรงนี้จะออกมาเป็น u คูณ v ซึ่งก็จะเป็น sin ของแบบนี้นะเดี๋ยวผมเขียนนี้ดีกว่า เราจะมีเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม e ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ แล้วก็คูณกับ sin สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะลบด้วยอินทิเกรตของ v du ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม e กำลัง สาม เอ็กซ์ แล้วก็คูณกับ cos ของ สอง เอ็กซ์ คูณ สอง แล้วก็ dx แบบนี้ไปนะครับ เราก็เลยจะได้ว่าเราสามารถเอาก้อนตรงนี้มาแทนในก้อนสี่เหลี่ยมที่เรามีก่อนหน้านี้ได้แล้ว เราจะมีเป็นเศษสองส่วนสามนะ แล้วก็คูณกับทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอย้ายมาตรงนี้ช่องนี้ โอเค แล้วก็เราสามารถจัดรูปตรงนี้ต่อได้นะ เราจะมีเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม e กำลัง สาม เอ็กซ์ แล้วก็ cos สอง เอ็กซ์ นะครับ บวกกับเรากระจายสองส่วนสามเข้าไปก็จะเป็นสองส่วนเก้า e กำลัง สาม เอ็กซ์ แล้วก็ sin สอง เอ็กซ์ นะ แล้วก็สังเกตว่าตรงนี้เราจะมีเป็นลบของ เราจะได้ว่าข้างใน integrate ตรงนี้เราจะมีสองแล้วก็ส่วนสามอยู่ เราจะมีสองส่วนสามคูณกับสองส่วนสามที่กระจายเข้ามา ก็เลยจะได้เป็นเศษสี่ส่วนเก้านะครับ แล้วก็คูณกับ integrate ของ e กำลัง สาม เอ็กซ์ แล้วก็ cos สอง เอ็กซ์ dx ไป ทีนี้อย่างที่บอกนะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์ใช้ trick นะ ก็คือว่าสังเกตว่าเราทำ by part คิดเลขไปคิดเลขมาแล้วเนี่ย เราจะได้เป็น integrate ของ e กำลัง สาม เอ็กซ์ cos สอง เอ็กซ์ dx ซึ่งตรงเนี้ยสังเกตว่าที่จริงแล้วมันคือสิ่งที่โจทย์ถามมาทีแรกเด๊ะเลยนี่หว่า ก็คือเราจะได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราจะคิดตั้งแต่ทีแรกเนี่ยมันคือ integrate ของ e กำลัง สาม เอ็กซ์ แล้วก็ cos สอง เอ็กซ์ dx แบบนี้ไปนะครับ หรือแล้วตัวนี้เป็นก้อนสีม่วงตัวเดียวกัน เราก็เลยจะสามารถย้ายข้างลบสี่ส่วนเก้าของก้อนสีม่วงมาบวกกับก้อนสีม่วงเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราย้ายข้างลบสี่ส่วนเก้าคูณกับอะไรสักอย่างสมมตินะผมมีผมขอเขียนสมการสมมติตึ๊กตึ๊กสมมติเรามีเป็นฝั่งหนึ่งเป็นเดี๋ยวผมเขียนนี้กันสมมติเรามีเป็นเศษสี่ส่วนเก้าไม่ใช่สิสมมติว่าเรามีอะไรสักอย่างหนึ่งเท่ากับอะไรก็แล้วแต่บวกกับเศษสี่ส่วนเก้าคูณกับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถย้ายข้างสองตรงนี้มาบวกกันได้นะครับ เราจะได้ว่าก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะตอนนี้ต้องเป็นลบเราจะได้ว่าพอเราย้ายข้างมาปุ๊บเราจะมีเป็นก้อนสี่เหลี่ยมบวกกับเศษสี่ส่วนเก้าของก้อนสี่เหลี่ยมเท่ากับสิ่งที่เรามีก่อนหน้านี้ ดังนั้นตรงนี้เราสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็คูณกับหนึ่งบวกด้วยเศษสี่ส่วนเก้าซึ่งก็จะออกมาเท่ากับเศษสิบสามส่วนเก้าไปนะครับ ได้ว่าเราจะสามารถย้ายข้างลบสี่ส่วนเก้าก้อนสีม่วงมาบวกกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะได้เป็นสิบสามส่วนเก้าคูณกับก้อนสีม่วงเนาะ เราก็เลยจะได้ว่าถ้าผมจะจัดรูปต่อนะ เราจะมีเป็นสิบสามตรงนี้ใช้พื้นที่ตรงไหนดีเนี่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอขยับทั้งหมดตรงนี้ขึ้นไปก่อนปรื๊ดเราจะได้ว่า สิบสามส่วนเก้าคูณกับก้อนสีม่วงตรงนี้นะ สิบสามส่วนเก้าคูณกับก้อนสีม่วงตรงนี้ปรื๊ดจะต้องออกมาเท่ากับสิ่งที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือจะเป็นก้อนตรงนี้ไปเนาะเราก็เลยจะได้ว่าสิ่งที่เราต้องการก้อนสีม่วงเนี่ยจะหาได้จากการที่เราย้ายข้าง สิบสามส่วนเก้าเนี่ยมาคูณอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็เลยจะมีเป็น เก้าส่วนสิบสาม นะ แล้วก็คูณกับตรงนี้ไป แต่ว่าเวลาที่เรา integrate เนี่ยเราต้องมีบวกค่าคงที่ c ติดมาด้วย เราก็เลยจะมีบวก c ติดตรงนี้อยู่ไปนะครับ ดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมขอเขียนแบบใจ เดี๋ยวผมขอเอาสีม่วงคืนมาก่อน เราก็เลยจะได้ว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยจะเป็นตามนี้ไป แล้วก็ที่ผมแอบทดตรงนี้เดี๋ยวผมขยับมาไว้ข้างๆแบบนี้ไปละกัน อ่ะโอเค